รู้จักกันในแอปหาคู่ค่ะ แล้วอยู่ๆเขาหายไปแบบไม่ติดต่อเราเลย ทั้งๆที่มันก็ดูโอเคมากๆ
โอเคแล้วยินดีด้วยครับที่มันจบแบบนั้น เดทก็ไม่เคยเดทกันคำพูดที่มันลอยๆมันวัดอะไรไม่ได้ผมไม่ปฏิเสธนะในแอปก็อาจจะเจอรักแท้ได้ แต่ว่าเวลาที่เราจะเจอนั้นน่ะ เราควรจะต้องเห็นอะไรมากกว่าแค่แชทกันจากการศึกษาทั่วโลกแล้วการแชท ไม่ได้เป็นหลักฐานว่าใคร รักคุณ หรือทำให้ใครรักใครได้อย่างแท้จริง คนเราจะรักเป็นหลักได้ต่อเมื่อเจอกันตัวจริงครับถ้าคุณจะพูดว่าเขารักคุณได้จริงๆคุณต้องเจอตัวจริงเขากรณีที่คุยกันนานๆเป็นหลักปีแล้วก็บอกว่าคุยกันอย่างต่อเนื่องเป็นปีเป็นปีอ่ะตรงนั้นก็ไม่เรียกความรัก คนเหงาสองคนคุยกันเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งยาวนานอ่ะแต่มันไม่ได้ประเมินได้เลยว่าเป็นความรักเพราะคุณไม่ได้เห็นมิติอื่น ที่เขาเป็น คนจะรักกันควรต้องเห็นในหลายมิติของคนที่เรารู้จักอิริยาบถเขา เขาทำยังไงเวลาที่เขาเจอใคร เขาทำยังไงเวลาที่เขามีเพื่อนฝูงเขา action แบบไหนนะแล้วเขา feedback ยังไงเวลาที่เขาเจอคุณแววตาเขาเป็นยังไงแล้วก็ท่าทางเขาให้เกียรติคุณแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นมันถึงจะบอกได้ว่าโอเคความรักมันเกิดขึ้นสำหรับการแชทโค้ชแนะนำว่าเจอให้เร็วที่สุด เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าเสียเวลาเพราะว่าในสนามของการแชท บนแอปหาคู่นั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นคนที่มีรูปสวยๆคนที่มีโอกาสสูงมีโปรไฟล์ดีๆมีสิทธิ์เยอะแยะไปหมดทะเลสำหรับผู้ชายที่เขาจะหาใครก็ได้คุณควรที่จะสกรีนคนที่ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่ใช่มากที่สุดกับคุณเท่านั้นผมใช้คำว่ามีแนวโน้มเพราะว่าเราไม่อาจบอกได้ว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆแต่สกรีนเฉพาะคนที่มีแนวโน้มจะใช่แล้วก็ตัดออก นั่นหมายความว่าไม่ได้มีคนเดียวครับไม่ได้มีคนเดียวสนามของแอป dating คุณจะต้องเจอคนเป็นร้อยคุณไม่ควรที่จะฝังกับคนเพียงคนเดียวยกเว้นแต่ว่าคุณเริ่มที่จะ เดทไปแล้ว แล้วรู้สึกประทับใจเขาผมจะบอกว่า step แรกก่อนนะ step แรกเป็นเพื่อนกันครับ สำหรับแอป dating ทุกคนนะครับเป็นเพื่อนกันพอ step ที่2นะครับเริ่มเดทกันเริ่มรู้จักกันมากขึ้น step ที่3คือ Exclusive คือคุณอาจจะตัด choice อื่นแล้วก็เดทคนนี้ step ที่5เริ่มแบบว่า มี connection กันในฐานะอาจจะเรียกว่าแฟนก็ได้ step ที่6คราวนี้ก็เริ่มแล้วที่จะมี commitment กันจะเป็นการหมั้นกันจะเป็นการแต่งงานกันก็ได้ step ที่7ก็คือแบบคบกันระยะยาวหลายๆคนนะครับที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่นะทำตาม step โค้ชพอมันเป็นการ save เวลาคุณอย่าไปเสียเวลาอะไรมาก tactic ที่จะผลักดันให้เราได้เจอคนได้เร็วที่สุดโค้ชพูดไว้ในจิตวิทยาแชทมหาเสน่ห์